สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน อัดคลิปกันช่วงเวลา 01:46 น.วันนี้เรามากับพี่ข้าวหุง พี่ข้าวหุงขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บอกเลยว่าเพลียมากครับ แต่ยังไงก็ต้องมาอัดคลิปนะฮะ เพราะว่าวันนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามา จะบอกว่าอีเวนต์ได้ไหมอ่ะ แค่อัพตัวละครใหม่เข้ามานะฮะ ก็คือเจ้าตัวนี้มันชื่อ Green Laser Camera Man นะครับ ซึ่งผมก็จัดมาแล้วนะฮะ เพราะงั้นแล้ววันนี้นะฮะ ผมจะมาแบกพี่เข้าหุงลงด่านใหม่ครับ และเราจะลง Nightmare เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราผ่าน Nightmare เราก็จะได้เจ้ากล่องนี้กล่องสีม่วงนะฮะ เพื่อที่จะมาเปิดให้ได้เจ้าไมโครเวฟครับเจ้าไมโครเวฟที่อยู่ด้านล่างนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะมาลงดูซิว่าเราจะผ่านหรือเปล่า ซึ่งผมผ่านแล้วแหละ แต่ไม่สามารถที่จะเปิด auto skip ได้ตลอดเวลานะฮะ ต้องเปิดแล้วปิดด้วยนะฮะ เพราะไม่งั้นเนี่ยไม่รอดครับ ดูซิว่าถ้าไป 2 คนเนี่ยมันจะผ่านง่ายหรือผ่านยากนะฮะ โอเค มาลุยกันเลยครับ
ลงคนเดียวไม่รอด ขนาดเขาลงคนเดียวยังไม่รอดเลย
เอาเขาได้ตัวใหม่มาแล้วต้องรอดแหละ เดี๋ยวเขาจะลงตัวฟาร์มก่อน เธอก็ลงเก็บเงิน แล้วก็ลงตัวโหดๆทีหลังเขาแล้วกัน
ตกลงจะให้เขาเก็บเงินก่อนหรือว่าจะให้ลงตัวโหด
ตัวเก็บเงินก่อน ส่วนเขาจะเป็นตัวฟาร์มก่อน ใช่ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะให้พี่เข้าหุงนะฮะเก็บเงินก่อนนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะป้องกันเองนะครับ
Okay.
จัดการมัน Green Laser ความสามารถของเจ้า Green Laser ตัวนี้นะฮะคือสามารถที่จะ stun นะฮะไอ้พวกหัวส้วมได้นะครับ
ว้าว
Green Laser Cameraman ล่าสุดเนี่ยในคลิปเนี่ยโดนระเบิดนะฮะหัวขาดไปแล้ว <laughs> ใช่เพราะว่าผมจำไม่ได้ช่องดาฟบูมเนี่ยเพิ่งลงคลิปใหม่นะครับผมเพิ่งไปดู โอเค พี่ก็ห่วงลงครบ 3 ตัวแล้วครับ ส่วนไอ้พวกการกำจัดหัวส้วมเนี่ยเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของเราเอง เสียดายนะฮะไอ้ Green Laser เนี่ยมันลงได้แค่ 4 ตัวนะครับอ่ะดักหน้า 4 ตัวเลย ต่อไปนี้ก็เป็นช่วงฟาร์มตังครับ ฟาร์มตังยาวๆ ผมขอลงตัวฟาร์มตังด้วย โอเค ช่วงนี้น่าจะยังไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะฮะ น่าจะชิลอยู่
ขนาดเขาลงคนเดียวก็ยังไม่รอด เขาลงคนเดียวไม่รอดเลย
เอาเขาลงคนเดียวรอดไง ไม่ต้องห่วง ยังไงเราก็รอด เพราะว่าเราวางแผนกันเป็นอย่างดี เพราะงั้นแล้วเรารอดแน่นอน
เรายังไม่วางแผนอะไรเลย
เดี๋ยวเราจะปิด auto skip หลังจากปิดก่อน
เอาอย่ามาวางไว้ตรงนี้ดิ
ทำไมอ่ะ
ไปวางไว้ที่อื่นเขาจะลงตัว โอ้โห
โอ้ก็ลงตรงอื่นก็ได้
ไม่มี
เอาถ้าขายมันเสียดายตังค์
ขายไปเถอะลงฝั่งนู้น
ขาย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 
เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย
โอเค ลงตรงนี้ก็ได้วะ
เอ๊ะเอา ตัวนี้เอาตัวนี้ออกไปด้วย
ดูซิว่าเราจะใช้เวลานานสักแค่ไหนนะฮะ ปกติ Nightmare ธรรมดาเนี่ย เราใช้เวลาแค่เท่าไหร่วะ 16-17 นาทีจบนะฮะ ดูซิว่าไอ้โหมดเนี่ย เราจะจบง่ายหรือว่าเราจะจบยากหรือจะไม่จบเลย แต่ผมคิดว่าจบแหละนะฮะ คงผ่านนะครับ ไม่น่าจะยากขนาดนั้นหรอก กดข้ามไปเลย แล้วก็อัพตัวกัน stun ได้เอาตัวกัน stun มาไหมเนี่ย
เอามายังไม่ลง
โอเค ยอดเยี่ยมมาก
นี้ก็เป็นไปได้สวยอะนะ
ใช่ ตอนนี้เรายังไปได้ดีอยู่ เพราะงั้นแล้วเนี่ยเรายังไม่ต้องห่วงอะไร เรามีโอกาสที่จะผ่านได้อยู่แล้ว Green Laser damage เริ่มไม่แรงละ 800 ผมจะเน้นอัพตัวเงินก่อนก็แล้วกันท่านผู้ชมครับ
ตัวหลับมาโคตรเยอะเลย
นั่นแหละเราต้องมีตัวกัน stun ไง ว่าตัวหลับมันมาเยอะมาก กดข้ามเลย มาดิ โอ้โห แล้วก็อัพเงินต่อเลยครับ ถ้าเงินผมเต็มเมื่อไหร่อ่ะ รู้เรื่อง เดี๋ยวมึงเจอ TV Man กู โอเค ได้เวลาลงตัวโหดละ ว้าว กดข้ามเลย แล้วก็อัพตัวเงินครับ ตัวเงินสำคัญที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่า TV Man น่ะ ขนาดยังไม่ได้อัพก็โหดขนาดนี้นึกสภาพตอนอัพเต็มไม่ออกเลยเว้ย อัพ Green Laser เต็ม damage 1,800 โอเค ก็แรงอยู่นะ หรือเปล่าวะ <laughs> รู้สึกเหมือนจะแรงก็พูดได้ไม่เต็มปากนะฮะ โอ้ย UFO มาแล้ว โจมตี UFO ก่อน ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน โอเค สวยลูกสวย กดข้ามเลย จากนั้นอัพ TV Man โอเค ได้ดาบ แล้วตัวอะไรอ่ะ หัวส้วมแบบใหม่เหรอ โอ้โห น่าจะหลับนานนะฮะ
มันวิ่งมา
ยังไงก็ผ่านท่านผู้ชมผมมั่นใจ ยังไงก็ผ่าน เห็นไหมไอ้พวกหัวส้วมน่าจะออกมาไม่ได้ละ เนี่ยเล่นทีมยังไงก็ผ่าน ชิวว่ะ เล่นสองคนนี่ชิวนะเนี่ย ใครบอกไม่ชิวชิวนะเนี่ย อัพอีกเลย โอ้โห ไหวชิว แค่2ตัวก็จะตายห่าอยู่แล้ว เจอเข้าไป3ตัวอัพเต็มนะ โอ้โห บอกเลย มีร้องหัวส้วม อัพไปอีก 8,000 โห เงินไหลมาเทมาบอกเลยนะฮะ ไอตัวฟาร์มเงินอีเวนต์ใหม่ถ้าอัพเต็มเนี่ย ได้เงินรอบละ 6,000 นะท่านผู้ชม อย่างรวย
ไม่มีที่วางแล้ว
โอ้แหลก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  ไม่จำเป็นต้องวางข้างในก็ได้ มันเข้าไปไม่ถึงหรอก มันตายตรงนี้หมดน่ะ เอาละฮะ wave ที่47ครับ 15,000 up ไป ชิลแล้วอ่ะ ผมว่าชิลแล้ว
เอาเป็นแบบไม่ auto skip เอ้ย แบบ ใช้ auto skip เลยไหม
ก็ใช้ไงก็
ตั้งแต่เกมแรก
เปิดตลอดไม่ไหวหรอกเกมแรกอ่ะเชื่อเขานี่เขาลองแล้ว
เรามากัน สองคนนะ
อุ้ยแหลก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  คือ Green Laser เนี่ยมันใช้ตัวเดียวทั้งเกมไม่ได้นะฮะมันจะดีแค่ช่วงแรกนะครับคือช่วงแรกเนี่ยคือดีมากเพราะว่ามันใช้ตังค์แค่150นะครับคือลง2ตัวได้เลยอ่ะนะฮะช่วงแรกนะฮะ แต่หลังๆมาเราก็ต้องเตรียมตัวโหดไว้ด้วยนะครับและเราก็ผ่านแน่นอนครับ wave ที่50ใช้เวลาไป18นาที19นาทีปะโอ้โหแหลกว่ะแหลกว่ะแหลกเพราะอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้แหลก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  ยังไงก็ผ่านอยู่แล้ว
บอสมายังบอสใหม่
บอสมาแล้วบอสมาแล้ว19นาที ไม่ใช่บอสใหม่บอสตัวเดิม เรียบร้อยฮะบอสน่าจะอยู่ได้ไม่พ้น1นาทีนะฮะเลือดไหลเป็นน้ำ
รอ เลือด5 ล้าน
เลือด5ล้านตอนนี้เหลือเท่าไหร่ ไม่ถึงแสนเรียบร้อยจบครับโอ้โหใช้เวลาไป19นาทีกับ17วินาทีนะฮะ โอเคเมื่อเราเล่นจบเราก็ได้กล่องเอากล่องอยู่ไหนอะทำไมไม่เห็นได้กล่องเลยอะ
ไม่เห็นได้กล่องเลย
เอ้าทำไมไม่ได้อะทำไมลงรอบนั้นมันได้กล่องมาทำไมรอบนี้ไม่ได้อะเอ้า อะไรอะ
กล่องซื้อ ใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อนี่ก็เห็นมันได้มาช่วงเล่นจบรอบแรกอะอะไรวะ
200เพชรอ่ะ200เพชรตรงช็อป
ไม่ ได้ซื้อไม่มี Robux เพชรก็เหลือเท่าเดิมไม่ได้ซื้องั้นเปิดเลยอ่ะได้กล้องมาอะไรอ่ะเอ้าสรุปไม่ได้กล่องเหรอเอ้า
สรุปก็คือ อะไร
แล้วผมได้มายังไงวะวันรอบนั้นผมไปเล่นแล้วผมเล่นจบมาผมก็ได้เลยนะท่านผู้ชมเอ้าผมงงเลยอะ อะไรอะเอ้าเอ้า <laughs> เอ้า ผมได้จริงๆนะแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ตอนที่ได้อ่ะผมได้มายังไงวะเพราะว่าผมเล่นจบผมมันก็เด้งเข้าตัวผมเลยอ่ะอะไรอ่ะอันนี้ก็ไม่มีนะไม่เกี่ยวกันอันนี้เราเคลียร์หมดละเอ้าอะไรวะเอ้าผมงงอะ <laughs> อะไรอ่ะ
ไม่ได้ก็ไม่ได้
หรือว่าต้องลงคนเดียวถึงจะได้ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะครับโอเคท่านผู้ชมครับคลิปนี้อุตส่าห์ว่าจะพาพี่ข้าวหุงมาเปิดให้มันได้ของดีๆซะหน่อยโอเคสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เฟลฮะ <laughs> โอเคสวัสดีครับ